มาเริ่มกันด้วยหนังสือที่คุณศรีริต้าเจนเซ่นได้แนะนำให้อ่านนั่นก็คือ The Secret เล่มนี้ค่ะ ที่จะมาเผยความลับแห่งชีวิต และจะมาบอกวิธีคิดให้คุณสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทุกมิติ ทั้งด้านการงาน การเงิน ความรักและสุขภาพ เพื่อเป็นทางลัดที่จะนำไปสู่ความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ โดยภายในเล่มเขาจะบอกถึงวิธีการใช้พลังงานด้านบวกในอีกรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเขาได้เปรียบความคิดของเราเสมือนแม่เหล็ก และความคิดนั้นมีคลื่นความถี่ เวลาที่เราคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง คลื่นความคิดจะถูกส่งกระจายออกไป และดึงดูดแถบคลื่นความถี่ระดับเดียวกัน กลับมาหาต้นกำเนิด ซึ่งก็คือตัวเรา หรือพูดง่ายๆก็คือหากเราคิดแต่สิ่งไม่ดี สิ่งต่างๆที่ไม่ดีทั้งหลายแหล่ก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา แต่ตรงกันข้ามหากเราคิดแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆทั้งหมดรอบตัวก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวเราเช่นกัน เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกแย่ คุณก็จะอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาเพิ่มขึ้น แต่ถ้าหากคุณรู้สึกดี คุณก็มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในชีวิตให้ดีขึ้น คุณต้องเปลี่ยนความคิดของตัวคุณเองเสียก่อนค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอน